สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับห้องดาวทะเล เด็กๆจ๋า วันนี้นะคะ คุณครูก็อยู่ที่สวนดอกไม้มากมายเลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่ามีตัวอะไรเอ่ย บินอยู่รอบๆตัวของคุณครู ใช่แล้วค่ะ ผีเสื้อนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วย ผีเสื้อแสนสวย บนโลกใบนี้นะคะ ดอกไม้มีสีสันสวยงามมากมาย ก็ต้องการเจ้าแมลงตัวเล็กๆ หรือผีเสื้อตัวเล็กๆเหล่านี้นะคะ มาช่วยในการผสมเกสรค่ะ สีสันความสวยงามของกลีบดอก และความหอมของเกสรดอกไม้ จะช่วยดึงดูดเจ้าผีเสื้อ มาดอมดมหรือดูดน้ำหวานค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ผีเสื้อเป็นแมลงแสนสวย โบยบินไปทุกแห่งในธรรมชาติ ทุ่งหญ้า ป่าโปร่ง หุบเขา สวนผลไม้ สวนสาธารณะ และละแวกบ้านของเรา ผีเสื้อมีมากมายนับแสนชนิด มีทั้งผีเสื้อกลางวัน ผีเสื้อกลางคืน แผ่นปีกของผีเสื้อปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีขนาดจิ๋ว ทำให้เกิดเป็นลวดลายที่สวยงาม ผีเสื้อกลางวันมีลำตัวเพรียวยาว หนวดเรียวปลายพลองคล้ายกระบอง ปีกกว้าง และมีสีสันสวยสด ผีเสื้อกลางวันออกหากินเวลากลางวัน บางชนิดออกหากินในช่วงใกล้รุ่งและพลบค่ำ เวลาเกาะนิ่งที่ใดมักจะหุบปีกขึ้นตั้งตรง ผีเสื้อกลางคืนมีลำตัวอ้วนสั้น ขนปุกปุย มีหนวดหลายแบบ เช่น เส้นด้ายหรือฟันหวี ปีกมีสีหม่นคล้ำ ผีเสื้อกลางคืนมีมากชนิดกว่าผีเสื้อกลางวัน ส่วนใหญ่ออกหากินเวลาเย็นและกลางคืน เวลาเกาะนิ่งมักจะกางปีกราบหรือลู่ลง ผีเสื้อตัวผู้จะกำหนดอาณาเขตของตัวเอง และขับไล่ผีเสื้อตัวอื่นที่บินเข้ามาใกล้ หากพบผีเสื้อตัวเมียที่มันพอใจ มันก็จะบินเข้าไปเกี่ยวทันที ผีเสื้อหนุ่มจะกระพือปีกปล่อยกลิ่นเพื่อให้รู้ว่าเป็นผีเสื้อชนิดเดียวกัน ผีเสื้อสาวตอบรับรัก โดยเกาะนิ่งบนกิ่งใบไม้ แล้วผีเสื้อทั้งสองก็ผสมพันธุ์กัน หลังจากผสมพันธุ์แล้ว แม่ผีเสื้อก็จะเลือกวางไข่ตามต้นไม้ที่ลูกของมันชอบกิน แม่ผีเสื้อมักจะวางไข่ไว้ใต้ใบไม้ บางชนิดก็จะวางไว้บนใบไม้ ขณะวางไข่มันจะปล่อยเมือกเหนียวออกมาด้วย เพื่อช่วยให้ไข่ยึดติดแน่นกับใบไม้ ทันทีที่หนอนน้อยฟักออกจากไข่ พวกมันเอาแต่กัดกินใบไม้ตลอดเวลา ด้วยฟันที่คมและแข็งแรงมาก หนอนผีเสื้อกินเก่งและโตไว มีการลอกคราบหลายครั้ง เพื่อขยายขนาดและเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ หนอนผีเสื้อที่โตเต็มที่แล้วก็จะหยุดกินอาหาร และสร้างเปลือกหุ้มตัวเพื่อเข้าสู่ระยะดักแด้ ขณะที่ดักแด้เกาะนิ่งอยู่นั้น ภายในมีการเปลี่ยนแปลงทีละนิด จากหนอนตัวอ้วนพรีไปเป็นร่างใหม่ เมื่อร่างใหม่กลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย มันค่อยๆ ดันตัวออกจากเปลือก แล้วเกาะนิ่งสักพักเพื่อให้ปีกแห้ง เพื่อเตรียมพร้อมที่จะบินสู่โลกกว้าง ผีเสื้อใช้ปากที่เป็นงวงยาว ดูดกินน้ำหวานจากดอกไม้ พวกมันชอบออกหากินในเวลาที่อากาศแจ่มใส ไม่ร้อนหรือไม่หนาวเกินไป ในช่วงชีวิตของผีเสื้อตัวเต็มวัย มันมักจะเป็นนักขยายพันธุ์พืช ด้วยการช่วยผสมเกสรดอกไม้ ส่วนใหญ่มักมีอายุเฉลี่ยเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น แต่อาจมีอายุอยู่ได้นานขึ้น หากสภาพแวดล้อมมีความสมดุลและอุดมสมบูรณ์ ผีเสื้อทุกชนิดเป็นสัตว์ป่า และบางชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะคะ เด็กๆจ๋า เราควรช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมให้ดี เพื่อแมลงแสนสวยที่มีชีวิตอันแสนสั้นอย่างผีเสื้อ จะได้คงอยู่สร้างสรรค์ความสวยงามให้โลกของเราตลอดไปด้วยนะคะ